สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับลมแห้งพี่น้อง นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม พอสร้างคมมาบ้าน อ่าเอานะครับ พามาชมมาฟังน้ำกัน นะครับ เพิ่นจะมาย้ำให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ก็รอนับ ลับ ช่างคม นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนับเขาได้บ้านไปแล้วพี่น้อง บ่าวเฒ่าออกมายืนยืนตากแดดเนี่ยนะครับอากาศเย็นบ้านเฮา นะครับอันนี้ก็พี่เคยนะครับอันนี้สามียายน้ำตาร่วง อ่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ไอ้ ให้สามใบเถานะเพิ่นพากันทำความสะอาดเสียหญ้าพี่น้อง พอสร้างเขาได้บ้านแล้วไป อ่า นั่งบ่สร้างนั่งเอามุมนี่บ่
เห็นแต่หาหาวะ
เออเลขทูป
ฮะ
ห้าห้าแปด
ว่า
เออ
โอ้
นี่ท่านผู้ชม
อืม
พอสร้างมันคือว่าเห็นแต่ บ่าวเฒ่าจุดตั้งแต่วันพระคุณท่านผู้ชมนะครับ
ว่า
นี่
มันว่าแต่
นะครับ
จุดใหม่
จุดวันพระคุณพระสัง
ๆโอเค
นะครับห้าห้าแปดได้พี่น้องเด้อห้าผู้ใดมักนะครับเลขทูปนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่าวบ่าวเฒ่าฝันพระสัง
อ่า
ฝันผู้เฒ่า เอาไข่ใส่กระตาตะกร้านะกระตาพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นกระตาผู้หนึ่งหาหน่วยผู้หนึ่งสามหน่วยแต่ว่าผู้สามหน่วยหน่วยบักไงบานนี้ผู้หาหน่วยเอามาเลี้ยงแล้วก็ผู้สามหน่วยก็เลี้ยงต่อกันไหมพี่น้องแต่ว่าผู้สามหน่วยทุบแตกดังโป๊ะเลยผู้สั่งโป๊ะโป๊ะโป๊ะสามเทือ
อ๋อโปะโปะบัดนี้
บ่าวเฒ่าได้ตีเก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สาม
อืม
เพราะว่าเคยฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่มาให้ออกออกตลอดที่พอสั่ง
อ่า
งวดนั้นออก งวดที่ขึ้นบ้านนะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามตรงๆเลยแล้วก็ มาฝันอีกก็ออกสามศูนย์เก้าฝันแบบนี้แหละ อ่าท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักความฝันบ่าวเฒ่า เอาไม่หมูว่าปิดประตู
อุ้ยลืมตัวละ
อ่าปิดประตูก่อนล่มพี่น้องมันล่ม อ่าคำว่าในบ้านอุ่นแน่
แปดแปดห้าก็ตรงกันตัวนี้
เลขทูปห้าห้าแปด
นั่นแหละครับผมตรงกับ
เพราะว่าเคยฝันพี่น้องนะเคยฝันเคยฝันผู้เฒ่าหาบผู้เฒ่าหาบไข่มาให้
อ่า
ฝันย่ำได้ออกย่ำนั้น
อ่า
อ่ามาฝันรอบ รอบล่าสุดนี่ฝันว่าฝันแต่ออกเพิ่นออกสามศูนย์เก้า
ครับผม
งวดนี้บ่าวเฒ่ากติให้ เอฟ ซี เก้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์สามเลยพี่น้องเลขทูปกับห้าห้าแปดแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ เออเพิ่นก็บอกมาหลายเด้คอมเมนต์มาหลายเพิ่นว่าอย่าลืมศูนย์ห้าสามเด้อเพิ่นว่าใคร ใครศูนย์ศูนย์
อ่า
อ่าหาหน่วยกับสามหน่วย ศูนย์ห้าสามกับเก้าห้าสาม <laughs> เอาพี่น้องพอดีพอสร้างเพิ่น พอสร้างเพิ่นอยู่บ่ไก่เพิ่นเลยว่าจะเข้ามาหาพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเข้ามาหา นะครับ อ่ากระสายๆเลยพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องสายๆแล้วพอดีพอสร้างเพิ่นมาก็จะได้เอาเครื่องดื่มให้พอสร้างเพิ่นนำ หาเพิ่นอยากกินขนมข้าวต้มน้ำพี่น้องนี่ร้านไอ้อ่าพอวินนี่
ครับผม
พอดีใจพอสร้างเพิ่นมาย้ำให้นำ นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพอสร้างให้แล้วเนาะ
ครับผม
อ่า ชุดลับพี่น้องมื้อนี้ชุดลับช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งวดที่ผ่านมาหนึ่งมาอยู่ความฝันพอสร้างหาสองหนึ่งหาบ่เขาพี่น้องหนึ่งไปหลักร้อย เดี๋ยวให้พอสร้าง อ่าลงชุดลับให้แล้วก็จังจะย้ำชุดของเพื่อนให้มาแล้วก็ชุดของพอสร้างเนาะ
ครับผม
อ่ะเอาเดี๋ยวพอสร้างได้แล้วบอกพอสร้างรับช่างคม
ครับผม
อ่ะ บริล่อพี่น้อง อ่าพอสร้าง นี่แหละ พอสร้างเป็นเรียกมุมผมที่พี่น้องเขามาในบ้านเนี่ย
มาแล้วปูไอ้มันไหนก็นั่งหันนู่น
เอาน้ำเย็นเอาน้ำเย็นบ่
บ่ครับผมหนาว
<laughs> ลืมเตรียมน้ำไว้ให้ตัวละพี่น้องเราขี่รถมาเราก็ดิ้งดิ้งเข้ามาในบ้านเลยพอสั่งอ่า ชุดลับได้อพี่น้องเด้อ โอ้หา โอ้ อืม ลับช่างคมนะครับพี่น้อง เลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่งวดที่ผ่านมาแต่ว่าหนึ่งไปหลักร้อย นะครับ
โอ้โหเขียนเลย
งวดจับคู่เขาก็มีนะพี่น้องเด้องวดบ่เขาก็มี นะครับให้ เอฟ ซี ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่านะพอสร้างเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับ เอาพอสร้างบอก เอฟ ซี นะ
ครับผม
อ่า
อันนี้รับได้มาสดๆร้อนๆครับผม้
มาสดๆร้อนๆบุ ย
วิ่งห้าเม็ดเดียว
อ่า หาตัวเดียว
ครับผม
อ่า
จับคู่ก็ห้าหกห้าเจ็ด
หาหกหาเจ็ด
ครับผม ห้าเจ็ดตัวเน้น
ตัวเน้นเลย
ครับผม ห้าหกตัวรอง
คือว่าได้มากคือหา หาหกหาเจ็ด
ครับ ครับผม
ตัวเน้นหาเจ็ด
ครับผม
หาลอตเตอรี่พี่น้องถามักตัวร่องคือหาหก
ครับผม
อ่าถาบ่มักถาบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้หามาใส่หา
ครับ
งวดเขางวดนั้นหาเขาก็ตรงๆเด้พอสั่ง
ครับผม
งวดนั้นหาแปดเนาะ
ครับ
อ่างวดหาแปดนี่เขาตรงๆเออ เอางวดนี้หาได้โชคได้อพี่น้องเด้อลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นพี่น้อง งวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มี
ครับ
อ่าก็เขาตั้งแต่งวดหาแปดพุ่นละ
อ่า
อ่าแต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งก็เดินดีอยู่ อ่างวดที่ผ่านมาหนึ่งก็ไปหลักร้อย นะครับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อลับช่างคม เอาเดี๋ยวใจพอสร้างเพิ่นย่ำใหม่ชุดเอ เพื่อนให้มา นี่เอาเนี่ยเส้นนี้ก็ได้พอสร้างเออใส่เทิงๆน้ำกันเอานี่เพื่อนให้มาพี่น้อง เพื่อนให้มานี่
ครับผม
เพื่อนให้มาหกมันว่าสั่ง
ครับผมแต่ลงช่องมาเพิ่งรุดสองงวดเลยถ้าจำบ่ผิด
อ่า ตั้งแต่ลงมาเนาะ
ครับผม
อ่า
ของเพิ่นนี่
เลขเลขเด่นเพิ่นเดินดีเลขวิ่งพี่น้อง
ครับผม
อ่าตั้งแต่พอสร้างเพิ่นลงน้ำเบาลงให้เบาเท่านี่พี่น้องหลุดอยู่สองงวด
ครับ
อ่าเลขเด่นเลขวิ่งได้อพี่น้องเด้อจับคู่ตัวไหนพอสร้าง
หกศูนย์กับหกหนึ่ง
หกศูนย์กับหกหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เพื่อนให้มาได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักเพื่อนอ่าชุดเพื่อนให้มาเลขเด่นเลขวิ่งหก หกศูนย์กับหกหนึ่งเพิ่นบ่ได้ย้ำมันบ่งวดนี่
ย้ำครับผม
อ่าเอาขีดตัวเด่นพอสร้าง อ่า หกศูนย์ อย่าลืมนะพี่น้องได้อหาผู้ใด อ่าห้าหกเป็นเก้านะพอสร้างเนาะอ่าห้าหกเป็นเก้ากะหกเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับผม
แคปหน้าจอได้พี่น้องได้ออันนี้ ลับช่างคมกับเพื่อนให้มานะครับอ่าลับช่างคมกับเน้น ห้าเจ็ดห้าหกตัวร่อง
ครับผม
อ่าเอาบาทนี่ ให้พ่อช่างเพิ่นสรุปไอ้ชุด ชุดของพ่อช่างบ่ฝันบ่พ่อช่าง
บ่ครับงวดนี้บ่ฝัน
บ่ฝัน
ครับ
อืมหมด
ฝันแต่เมื่อคืนนี่แหละฝันว่าได้ปั่นเขากันเขาเลยบ่ให้พ่อสร้างจักสอบ
ฝันมายังไงก็
ไอ้ปั่นเขาใส่น้ำกระสอบอืม
ฝันว่าปั้นเขาไปปั้นเขาน้ำเขาเขาโดดว่าแบ่งเขาให้เออ
เออ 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 จักสิได้บ่ได้เนาะนั่นเนาะ
เออ
เมื่อคืนนี่
อ่า ฝันว่าได้ปั้นเขา
ครับไปปั่นเขากับเขาเจ้า
ปั้นข้าวจั่งใดพ่อช่าง
อืม
เอาเขากระสอบเฮาเขาแหมเขาเปลือกนี่ไหม
เขา นี่แหม่เขาเจ้า
โอ้
ปั้นเขาก็คือสีเขานี่ล่ะเอา
โอ้สีข้าวนั่น
บ่
เออ
บ่
ปั่นเขาปั่นเขา
อ๋อปั่นเขาเขาปั่นเขา
โอ้ แบ่งข้าว
เออแบ่งเขา
เขาแบ่งเขา
โอ้
เออ
พี่น้อง
ก็ว่าซั่นแหน่
เออ
บ่
ปั่นปั่นอยู่
บ่บ่แม่นปั่นเด้อพี่น้อง
อืม
ปั่นเขา
แบ่งเขา
แบ่งข้าว
แบ่งข้าว
อืม
ถ้าภาษาไทยว่าก็ว่า
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าปั่นเขา
อืม
เออ
ปั่นเขาพี่น้องคือแบ่งเขาแบ่งข้าวพี่น้องเขาเจ้าแบ่งเขาใส่กระสอบผันบ่แบ่งให้พ่อสร้าง
เออ
อ่าเอา
จักสิได้บ่ได้เนาะเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่ามั่นใจบ่ล่ะงวดนี้
โอ้ยก็มักคือเก่าแหล้ว
เออเอาพอสร้างย้ำอันนี้ชุดของพอสร้างได้อพี่น้องเด้อ
ครับผมแนวคนมักอยู่แล้ว
อ่า
นี่แล้วเอาเก้าหารถเม็ดเดียว
โอ้ตีกรอบให้เลย
เก้าห้าเม็ดเดียวอุ้ยมาหลดพอสร้าง
ครับผม อืมผม
เออจะพาพอสร้างฟอนพาพอสร้างเฮ อ่า
ตามตามที่ขีดแล้วครับ
ถามาถามาเก้าหาพอสร้างมาขันมาหาเบาเท่านี้ฟอนเลยเด้อพอสร้างผ้าพอสร้างฟอนพี่น้อง
ฟอดเลยดิ
<laughs> ฟอนแล้ว <laughs> ฟอนแหงๆเอาเออเอาขันมันมาตัวนี้เนาะ
ครับผม
เออก็ได้เฮอยู่หรอพอสร้างเอ้เออ
ก็ลอง
ตัวร่อง
ลองสู่เบิ่งกับสัญจร
อ่าสัญจรมันบ่
ครับผม
สัญจรคิดว่าเก้าหามา
ครับผม
อันนี้พี่น้องพ่อช่างคมเด้อพี่น้องเด้ออย่าเผลอพี่น้องพอสร้างงวดเขากับขันได้เขากับเขาเง่าพี่น้องงวดลุดกับลุดนะครับลุดกับมี่
ครับ
นะครับอ่า ลงให้ เอฟ ซี เก่าพอสร้างเพิ่นน่ะให้ได้เบิ่งได้เห็น
ครับผม
อ่าถ้ามักถ้าชอบนี่ก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดบ่เข้าก็มีนะครับ
ถ้าว่าสิบ่ให้ก็ย้าน เอฟ ซี ถามหาเออ
ถามแมนพอสร้างพอสร้างมาถ้าบ่ลงให้นี่เพิ่นก็ถาม
อ่า ครับ
จะมาพอสร้างเพิ่นเลยว่าเข้าบ่เข้าก็ลงให้คือเก่าเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเพิ่นว่า
ครับผมครับ
เออเนาะ
ครับ
พอสร้างเพิ่นก็ลงให้งวดเว้ยตะกี้ก็ถือว่าพอสร้างคมเลยพี่น้องเอ้ยเออบัดมันบ่เข้าก็มีเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามั่นใจอยุ่นบ่งวดเนี่ย
มั่นใจอยู่ครับ
สัญจรเก้าหานี่เลยบ่
เอาเก้าหานี่ละติดเก้านี่ละ
อ้าว มาโลด
อืม
มาล่างกันดีที่พอสร้างลอตเตอรี่ได้ไว้อยู่ไหมอ่าลอตเตอรี่ได้ไว้ก็จะพอสร้างกัน
ครับ
ไปหาพอสร้างหรือพอสร้างมาหาก็จะพาพอสร้างฟอนสะก่อนดอก <laughs> เอาเลขเด่นเลขวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เก้า
ครับผม ครับผม
ตัวร่องตัวไหนพอสร้าง
ตัวรองกับแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
โอ้แปดหาของพอสร้างตรงกับไอ้เลขทูบยังไงพอสร้าง
ครับ
ฮะพอสร้างเห็นแต่หาหาแปดอยู่ข้างใต้พอสร้าง
อ่า
ห้าห้าแปดพี่น้อง
อ่า
เลขทูบเบ้าเท่านะ
ก็จะว่าตรงกันอยู่
นะครับ จุดตั้งแต่วันพระที่ผ่านมาท่านผู้ชมวันพระที่ผ่านมานะครับจุดวันพระที่ผ่านมานะครับ
ครับผม ยังบ่ทันได้ฮอดปีของพ่อสร้าง
อืม
อืมปี
บ่แน่ได้ช่วงปลายปีนี้พอสร้าง
ครับผม
อ่าท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้อ่าพอช่างคมนะครับเลขเด่นเลขวิ่งแปดกับเก้าเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
สัญจรเน้นเก้า
ครับ
อ่าหลักแปดแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดได้พี่น้องเด้อหลักเก้าเก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดนะพอสร้างเพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวเพิ่นว่าสัญจรเก้าห้าถ้าตัวเก้าเก้าร่องกับเก้าเจ็ดถ้าแปดมากคือแปดหารพอสร้าง
ครับผม ครับผม
บ่ขีดให้เพิ่นได้บ่แปดหา นี่พอสร้างขีด อ่าหาผู้เพิ่นมักแปด
บ่
อ่า เอาหาผู้ใดมักแปด
อืม
อ่าขีดทั้งอ่าเอา
ตีกรอบไปโลดยังครั้งนี้
นี่ <laughs> อ่าถ้าแปดแปดหาได้พี่น้องได้อตามพอสร้างเน้นเม็ดเดียว
ครับผม
ก็คือเก้าห้า นะครับแคปหน้าจอพี่น้องแล้วก็ชุดนี้ชุด ลับช่างคมเห็นไหมครับหากับมาตรงกันอยู่ อ่าถ้าผู้ใดบ่มักหาหกหาเจ็ดกับแปดหาเก้าหาได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ อ่าแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ เพื่อนให้มานะครับเลขเด่นเลขวิ่งหกได้พี่น้องเด้อหกศูนย์หกหนึ่งนะครับเพื่อนให้มานะครับแคปหน้าจอ เอา บ่าวเทา ขอบคุณพ่อสร้างครับผม
ขอบคุณค่ะภาษา
ให้โชคให้มาน้ำกันเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม ครับผม
จะพาพ่อสร้างฟอนอยู่ดอกพี่น้องทามาเก่าหาเนี่ย
ก็สิ
<laughs> คุณอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านได้พี่น้องเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนับให้โชคให้มานครับพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาพ่อสร้างขึ้นไปเอาน้ำพี่น้องเอาน้ำเอาขนมนะครับ
ครับผม
เครื่องดื่มนะครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ